ไปรถได้
ตรงนี้ก็จะเป็นเดอะแก๊งนะคะ อันนี้เดอะแก๊งค่ะ ก็จะมีฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้พายพงพัฒน์พายเอกสิทธิ์นะคะพายป๋องพายโค้กนะคะ แล้วก็พายฟุก แล้วก็พายอ่าขวัญเมืองนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ
แบ่งกันเดี๋ยวดูฉากก่อนนะครับดูฉาก
น้องบัวบานนะคะก็มารอลงฉากนะคะ
ว่ายังไงเนาะนะครับ อ่าลงชื่อกันครบหรือยัง
ตอนนี้ควรเจียวก็รอลงชื่อนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะสองแบบสองลาย อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะอ่าพี่พี่ FC ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์นะคะ วันนี้อ่าที่เห็นน้องช้างรวมตัวกันหลายเชือกนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่มาลงฉากเลือกฉากนะคะช้างไหน
โอเคครับจบแล้วครับ ขอบคุณครับ
อ่าลงฉากไหนได้ช้างไหนลงฉากไหนไม่ได้นะคะวันนี้มาเลือกฉากกันนะคะ
อ่าต่อไปนะครับ การลงฉากนะนะครับกำลัง ฉากนะครับ
ก็จะมีน้องช้างมาหลายเชือกนะคะวันนี้มีทั้งช้างงาและช้างพาย
อ่าช้างนะครับ องค์ที่
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ช้างบางเชือกก็เดินทางมายังไม่ถึงนะคะ
สอง นะครับพิธีกรรมการคล้องช้างป่านะครับ กับช้างพงช้างนะครับ มีช้างป่าแปดเชือกนะครับช้างต่อสิบเชือกี
นะคะ ก็จะม
นะครับ ลงชื่อได้นะครับที่โต๊ะนะ
นี่บัวบานก็มานะคะพี่เลิศรักก็มา
ช้างต่อนะครับช้างต่อช้างป่านะครับมีช้างป่าแปดเชือกครับช้างต่อสิบเชือกนะครับ
น้องดาวก็มานะคะ มาเลือกฉากด้วยนะคะ วันนี้มีน้ำค้างก็มาน้ำทิพย์ก็มานะคะ มากันหลายเชือกเลยนะคะ
อามาเลยครับเสร็จแล้วครับผมถ่ายรูปเสร็จแล้วเชิญครับ
นี่
ครับ
ตอนนี้ถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วก็จะมาเลือกฉากนะคะ
มาครับขยับมาเอาเอานี่นี่
แล้วก็จะมาเลือกฉากอีกทีนะคะ ว่าลงฉากไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนซ้อมกันด้วยนะคะ
เอามอไซค์ข้างหน้านี้เคลื่อนให้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้นะคะ นี่ก็คือควานช้างนะคะ มาลงฉากนะคะ ว่าช้างตัวเองลงฉากไหนได้บ้าง
ช้างป่า
อันนี้ช้างต่อนะคะสิบเชือกนี่ผู้ลงนะคะ พนักงานอบจ
เจอกันเจอกัน
นี่คือช้างงานะคะ มากันหลายเชือกนะคะ
เต็งนี่มือเลยไอ้จุ่มเลยลูกอ้วน
นี่ก็คือควานช้างนะคะ ที่จะมารอลงฉากนะคะ ว่าช้างตัวเองลงฉากไหนได้บ้าง แสดงฉากไหนได้บ้างนะคะ
เอ้ยมือเด้อจีจีดูมือเด้อพี่ช้างมาไม่ได้หรอก
ไปรถได้
ตรงนี้ก็จะเป็นเดอะแก๊งนะคะ อันนี้เดอะแก๊ง
อ่าควานช้างที่มาวันนี้ลงชื่อนะครับเอาเบอร์โทรด้วยนะครับด้านหลัง
นี่ก็เป็นช้างนะคะที่
ต่อไปนะครับช้าง ช้างพระยาสุรินทร์ภักดีนะครับ ใช้ช้างพลายเก้าเชือกฮะ
ช้างที่มาลงฉากในวันนี้นะคะ
เบอร์โทรด้วย
นี่น้ำทิพย์นะคะนี่คือกำหนดนะคะ
ช้างพญาสุรินทร์ภักดีนะครับ ช้างเก้าเชือก ขอช้างพลายเก้าเชือก
นี่นะคะคือฉากที่จะได้ลงนะคะ
อาจจะมีช้างแปรนะครับ ช้างรำวงนะครับ ขอช้างน้อยนะครับ ช้างรำวงขอช้างเล็กนะครับยี่สิบเชือก
เอ้ยว่าเจียงแสดง
เนี่ย กายกรรม
ฮะอาเจียงเขาแน่อาเจียงแสดงเลยวะ
แต่งมือที่แล้ว
อาเจียงแสดงขั้นคะแนนนั่นก็แสดงก็ไอ
ตอนนี้ก็กำลังเลือกฉากกันอยู่นะคะ ก็จะวุ่นวายกันนิดนึงนะคะ ช้างพลายหลายเชือกมาเยอะมากนะคะ วันนี้ช้างเชือกไหนมานะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกลงฉากนะคะ ว่าจะลงฉากไหนนะคะ เชือกไหนที่ไม่ได้มาก็จะไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนะคะเขาทางพนักงานเขาให้สิทธิ์กับช้างที่มาในวันนี้นะคะ นู่นนะคะเดอะแก๊งพักอยู่ในร่มอยู่ตรงนั้นนะคะ ค่ะ ก็จะมีฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้พายพงพัฒน์พายเอกสิทธิ์นะคะพายป๋องพายโค้กนะคะ แล้วก็พายฟุก แล้วก็พายอ่าขวัญเมืองนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะโอ้โหหล่อจริง ๆ นะคะ กินกันไม่ลงเลยค่ะ ความหล่อ แต่ละตัวนะคะ มีความสง่างามความหล่อของตัวเองแบบ ไม่เหมือนใครนะคะ
ใช่ใช่ไปเลยยุ่งกับลุง
ช้างที่มาในวันนี้นะคะ มากันหลายเชือกเลยวันนี้
อ่าช้างยุทธหัตถีนะครับ ก็
นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะอ่าในช่วงวันที่มาลงฉากนะคะ
จะลง
แล้วก็อ่าวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันซ้อมนะคะ
อ่าช้างศึกนะครับ
ซ้อมย่อยนะคะ ซ้อมใหญ่อีกทีก็คงจะเป็น
ฝั่งพม่า
ตอนที่ไปที่
รู้สึกว่าจะแปดเชือกปีที่แล้ว
สุรินทร์เลยนะคะ ไปซ้อมกับสนามจริงเลยนะคะ
ใช่ไหม
วันนั้น
แสงสีเสียงพลุตะไลเต็มพิกัดนะครับ
ก็คือบรรยากาศช่วงรอลงฉากนะคะ ตอนนี้ก็
นะครับ
ช้างยืนรอนะคะ ใครลงฉากไหนได้อะไรยังไงก็ลงนะคะ
แล้วก็ช้าง นะครับองค์ที่สองนะครับกลางคืนนะครับจะเป็นกำเนิดหัวเมืองเขมรป่าดงนะครับไอ้นี้นะ เดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังก่อนนะนะครับ จะใช้ช้างน้อยห้าเชือก เดี๋ยวเดี๋ยวจังลงเด้อเราบอกให้ฟังก่อนนะครับ
พระเอกรูปหล่อนะคะ
อาช้างนี้นะครับก็จะเป็นการ
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเชือกนะคะ
อ่าอพยพนะครับ ตั้งถิ่นฐานนะครับขี่ม้ามีช้างม้าวัวควายนะครับครบ
ตอนนั้นยังไม่มีพายทองแดงนะคะตอนนี้มีพายทองแดงมาร่วมด้วยแล้ว
นะครับ ใช้ช้างห้าเชือกนะครับ องค์ที่สองของกลางคืนนะ
พายพงพัฒน์ก็จะหันหลังให้เพื่อนนะคะเพราะพายพงพัฒน์จะอ่าไม่ค่อยถูกกับใครนะคะ
นะครับกลางคืนนะครับ
ก็จะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ
ฉากที่สามนะครับ จะเป็นการคล้องช้าง
ยืนอย่างหล่อสง่างามทุกเชือกเลยนะคะ
นะครับ เป็นการคล้องช้างนะครับ ซึ่งก็จะมีพิธีกรรมต่างๆนะครับ การโทนช้างการว่าสาปกรรม การจับช้างนะครับ ก็จะใช้ช้างชุดเดิมได้ไหมกลางคืนนะ
มีแต่เชือกหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
กลางคืนนะครับ กลางคืนนะ อันนี้นะครับเขาไม่ได้ใช้ช้างเยอะนะครับ
มาชมความหล่อสง่างามบารมีของแต่ละตัวนะคะ
ใช้ช้างป่าสี่เชือก ช้างต่อสี่เชือก ช้างอยุธยาสี่เชือกนะครับ ช้างแข่งกันเดี๋ยวดูฉากก่อนนะครับดูฉาก
น้องบัวบานนะคะก็มารอลงฉากนะคะ
ว่ายังไงเนาะนะครับอ่าลงชื่อกันครบหรือยัง
ตอนนี้ควรเจียวก็รอลงชื่อนะคะ เดี๋ยวเขาเอาเอามาให้เขาลงฟังทัพพุ่นอยู่
เอ้ย ตันบุญชักเลยมองกูบนหน้ามองกูตันบุญชักนอกแล้ว
น้องบัวบานนะคะ อยู่กับพี่โมเม
โอ้แต่ท่านแต่ท่านครับจำไม่ยงไอ้บื้อมือแปลตัวอักษรหกสิบเชือกนะครับ
จะลงซื้อแล้วบ่นะอัน
แต่ตัวอักษรต้องนอนได้นะครับต้องนอนได้
ลงซื้อรับเงินแหม่เบี้ยเลี้ยงแหม่เอออยู่พุ่นอยู่พุ่น
ลุกได้
เดี๋ยวรอรอรอเขาลงมาก็ได้ แมนแมนเบี้ยเลี้ยง อันนี้เขาให้เบี้ยเลี้ยง
ฮะ
แมนลงลงซื้อสั่งก็ซื้อควัน
เฮ้ยห้าสิบเชือก แปลตัวอักษรห้าสิบเชือก อ่า ลุกได้นอนได้นะบอแมนป้าจิกยิงหลังนี้กูไหน
ตอนนี้ก็จะบรรยากาศก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ก็ สวยมาก ๆ เลยนะคะ ช้างพาย กลุ่มนั้นยืนเรียงตัวกันนะคะ สวยมาก ๆ ค่ะยอมรับในความหล่อและก็ความสง่างามของช้างพายกลุ่มนี้นะคะ แต่ละคนก็ยืนรอเข้าลงฉากนะคะ ว่าตัวเองจะได้ลงฉากไหนบ้างนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ